ครับวันนี้ผมก็มาแวะที่ปั้มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ เป็นปั้มน้ำมันที่อยู่หนองแปนนะครับ ที่ตำบลหนองแปนนะครับ ผมก็เลยมาแวะใช้บริการ คือห้องน้ำห้องท่าหรือบริเวณก็สะอาดมากนะครับ ผมเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ ว่าตรงไหนมั่งสะอาดมากๆครับ ผมไปชมกันเลยครับผมครับ ช่วงบริเวณนะครับ คือสะอาดมากๆครับร่มเย็นมากนะครับ ตรงนี้เป็นปั้มน้ำมันที่แห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่หนองแปนนะครับ นี่ครับ จัดคือเขาจัดสวนจัดอะไรนะครับ ที่พักที่อะไรคือสวยงามมากๆนะครับ ผม น่านั่งเล่นมากๆเลย นี่นะครับ คือร่มเย็นครับสะอาดสะอาดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไรนะครับ ผม นี่คือความสะอาดของปั้มน้ำมันแห่งหนึ่งที่หนองแปนนะครับ ผมก็มาได้มาใช้บริการบ่อย แต่ไม่เคยรีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ชมนะครับ ความสะอาดของปั้มน้ำมันแห่งนี้ นะครับพอนานๆจะมียูทูบเบอร์เข้ามารีวิวนะครับ เราเป็นยูทูบเบอร์เราก็บอกว่าสะอาดนะครับ ก็เคยรีวิวมาหลายที่แล้วครับ แต่ว่าตรงนี้สะอาดมากนะครับ ผมนี่นี่คือห้องน้ำนะครับได้พาไปชมครับผม ความสะอาดของห้องน้ำนะครับ ผม นี่จะมีแม่บ้านคอยให้บริการนะครับ ไว้เขาเรียกว่าทำความสะอาดนะครับ อ่านี่ตัวผมนะใส่กันเปื้อนใส่อะไรมานะครับ ห้องน้ำถือว่าสะอาดมากนะครับ ห้องน้ำนะครับ ผม นี่ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ ห้องน้ำในนี้นะครับ ผมมีชักโครกแล้วก็ยองๆนะครับ คือสะอาดนะครับ ผม นี่ถ่ายให้ดูนะครับ ทุกจุดสะอาดมากๆครับ ผม อ่าแล้วก็ข้างห้องน้ำครับผม ข้างห้องน้ำนี่ ก็มีที่อ่านั่งพักสูบบุหรี่นะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ ทำที่นั่งไว้ดีมากๆอ่าตรงนี้ใครปัสสาวะก็มาด้านนี้นะครับ นี่สะอาดมากๆครับผมเนี่ยดูพื้นได้เดี๋ยวหาว่าผมพูดเกินครับผมสะอาดมากๆความสะอาดของห้องน้ำนะครับ ผม นี่ก็คือสะอาดเราก็พูดว่าสะอาดนะครับ ผมถ้าไม่สะอาดเราก็ไม่พูดนะครับ การที่เราเป็นยูทูบเบอร์เราจะไม่โกหก นะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟนะครับ ของ อ่าตานกแก้วนะครับ แต่ผมไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ผมอ่านเอา <laughs> ผมไม่พูดนะครับเดี๋ยวหาว่าผมโปรโมท คือเป็นปั๊มที่สะอาดนะครับ ตั้งแต่รีวิวมาไม่เคยนะครับ ก็เป็นอยู่ที่นี่เป็นเอ่อตรงนี้เขาเอิ้นนี่อย่างครับผม
อันนี้ยังค่ะ
แถวแถวนี้ไหมเขาเอิ้นนี่อย่าง
ตำบลหนองแปนค่ะ
ตำบลหนองแปนนะอ่าเป็นตำบลหนองแปนครับเมื่อกี้ถามแล้วนะครับ
ใช่
ผม เป็นตำบลหนองแปนนะครับ คือเป็นปั๊มที่สะอาดนะครับ ผมตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนจัดอะไรนะครับ ผมก็คือสะอาดมากๆนะครับ อ่าบริเวณจอดรถนะครับ ก็กว้างนะครับ กว้างใหญ่นะครับ ผมร้านอาหารก็ เป็นถูกอ่าสาลักษณะนะครับ ผม ก็ห้องน้ำก็มีแยกนะครับห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะครับ ผม คือตรงนี้สะอาดมากๆนะครับยอมรับว่าสะอาดมากๆทางด้านนู้นเดี๋ยวไปดูนะครับ ผม พอเดี๋ยวผมผมพาไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมตรงนี้ผมลืมลืมถ่ายให้ดูตรง มีดอกบัวดิน เดี๋ยวพาดูด้านนี้ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ฝนไม่ตก นี่ครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้เป็นดอกบัวดินนะครับ นี่เขาเรียกดอกบัวดินนะครับหลายๆคนคงจะรู้จักนะครับ เป็นดอกไม้ที่สวยงามที่เกิด อยู่ตามดินเป็น ตระกูลเดียวกับหญ้านะครับ เป็นตระกูลเดียวกับหญ้า นี่ครับสวย คือที่แห่งนี้จัดสวนได้สวยงามมากๆนะครับผม นี่ครับ ไว้สำหรับเดินเล่นนะครับ ด้านนี้เป็นสวน นี่นะครับ นู้นด้านหลัง อยู่ที่ตำบลหนองแปนนะครับ เมื่อกี้ถามพนักงานนะครับ นี่ก็ดอกบัวดิน โอ้ สวยงามมากครับผม สวยงามนะครับ ต้นไม้ก็คือร่มเย็นมากๆนะครับผม นี่ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เรามารีวิวนานๆถึงจะได้รีวิว สถานที่สะอาดๆนะฮะ ตรงไหนที่ดีเราก็ว่าดี อันไหนไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีนะครับ แต่อันไหนไม่ดีเราก็จะไม่ค่อยรีวิวนะครับ สวยครับสวยดูดอกบัวดิน ดอกบัวดินก็สวยงามมากๆเลย นะครับ มันเป็นพืชตระกูลเดียวกับหญ้านะครับ ดอกบัวดินตรงนี้ปั๊มนี้เป็นปั๊มที่สะอาดนะครับผม ไม่ว่ากระทั่งห้องน้ำหรืออะไรนะครับ ผมสะอาดมากๆนี่ครับ ไปเราไปดูด้านนู้นกัน ตรงนู้นก็มี ร้านขายของนะครับ เรียกกันอีกชื่อนึงก็คือเซเว่นนะครับผม ไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่พูดให้ฟังเฉยๆสถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ โออา ปั๊มน้ำมันก็มีหลายหัวจ่ายครับผม ถ้าใครว่างเว้นผ่านแถวนี้ก็สามารถมาแวะได้นะครับ มาแวะมาชมได้นะครับ ร้านอาหารอะไรก็มี ไปเดิน ก็คือสะดวกสบายนะครับ ร้านนี้ก็คือร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ นี่ ก็คือโอเคนะครับ สวยๆนะครับ ที่นั่งพักผ่อนนะครับผม เยอะนะครับ เป็นไม้หินอ่อนนะครับผม นี่ครับ มีหลายที่สำหรับท่านใดมาก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้ ก็มีใครอยากหยอดตุ๊กตาก็มีนะครับผม แต่ไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่ครับผม ได้ยากนะครับผม ไม่มีอะไรได้ง่ายๆ เดี๋ยวไปดูด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับนี่ ก็มีพี่จองกับคันแล่นนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะครับผม มีเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว อ่า พนักงานก็ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผม ดูทางด้านนี้ อันนี้ก็มีคนสวนนะครับ คอย ดูแลสวนนู่นนะครับกำลังปรับปรุงสถานที่นะครับผม เป็นปั้มที่สะอาดมากนะครับ ที่อยู่อำเภอหนองแปนถ้าใครมาก็มาได้นะครับ ผมสะอาดมากๆครับผม สถานที่กว้างขวางนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เราค่อยเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปรายงานที่ไหนมั่งเดี๋ยวค่อยชมกันเลยครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับครับผม ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้ครับผมไม่ยาวมากครับผมโอเคครับ